สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนนก็จะมาแนะนำนะคะ ครีมทาผิวที่แนนใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ อยู่ในขวดปั๊มขวดนี้นะคะ ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส ลบรอยจุดด่างดำนะคะ ลบรอยแผลเป็น แล้วก็ช่วยให้ผิวเนียนเรียบสม่ำเสมอนะคะ ให้ผิวขาวเหมือนหลอดไฟ เหมือนแบบมีแสงออร่าวิบวับวิบวับแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเจ้าสีตัวนี้นะคะ ความจริงแนนจะใช้ บี บี กันแดดสีเนื้อตัวนี้นะคะ จะผสมปะปนกันไปกับสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ ไพ่แป้งบุ๋มแล้วก็ Miracle Double Serum เซรั่มเร่งผิวขาวช่วยเปิดผิวให้เอ่อเวลาเราทาครีมเข้าไปเนี่ยครีมซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น บี บี กันแดดผสมกันเลยนะคะ ทาในขวดปั๊มแบบนี้นะคะ จะช่วยให้ผิวเราออร่าแบบนี้เลย เดี๋ยวแนนขออนุญาตอวดเนื้อครีมก่อนนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ ก็จะแบบ อ๋อ มีความเป็นผู้หญิงนิดนึง ใส่ต่างหูต่างหู นี่นะคะเนื้อครีม คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ใช้ได้นะคะ คุณแม่หลายๆท่านก็หาครีมบำรุงผิวอยู่ ก็จะแนะนำเป็นเซตนี้แหละค่ะ ที่แบบสวยครบจบในเซตเดียวนะคะ นี่ทาง่ายมากเลย แล้วก็ที่สำคัญกลิ่นของเขาคือแบบหอมแบบผู้ดีมาก คือใครใช้ก็หลงนะคะ ทาได้ตั้งแต่คอนะคะ ยันจดปลายเท้านะคะ รักลงรักแร้ขานงขาหนีบทาได้หมดเลย เอ่อ สำหรับการเห็นผลที่ทุกคนจะเริ่มรู้สึกเลยว่าผิวกระจ่างใสขึ้นขาวขึ้นตั้งแต่เซตแรกนะคะ ถ้าใช้เซตนี้รับรองว่าขาวขึ้นแน่นอน เพราะว่าแนนพิสูจน์มาแล้วหลายๆคนแบบเบื่อกันแดดตามท้องตลาดมากเลย รู้สึกว่าใช้แล้วมันเหนียวเนอะหนะโห ขอบอกว่าตัวนี้ไม่มีทางเหนียวเนอะหนะ แล้วก็ที่สำคัญทาง่ายไม่เป็นคราบด้วยจ้า เซตนี้นะคะ มีโปรโมชั่นอยู่จาก หนึ่งพัน อ๋อ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ที่สำคัญเลยใช้ได้นานมากแก ใช้แล้วเห็นผลไม่เรียกว่าแพงนะคะ แต่ถ้าใช้แล้วไม่เห็นผลเนี่ย ต่อให้เสียเงินร้อยเดียวก็แพงนะทุกคน